เมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะได้เห็นบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันด์สกันไปแล้วนะครับที่พูดถึงเรื่องราวความแตกต่างกันระหว่างการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติโปรตุเกสในช่วงเบรกทีมชาติหนนี้นะครับคือมันเป็นบทสัมภาษณ์ของเขาใน press conference นะครับก่อนเกมที่จะลงสนามศึกเนชั่นส์ลีกดวลกับโปแลนด์ซึ่งก็จบไปเมื่อค่ำคืนของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ในเกมนี้เนี่ยบรูโน่ แฟร์นันด์ก็ทำไปหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะครับและก็ดูแล้วนะครับไอ้เรื่องของการเล่นให้กับทีมชาติมันดูเป็นมันดูเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าช่วงเนี้ยมันมันมันเป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่ดีมากๆสำหรับเขาอะก็ตามบทสัมภาษณ์เขาเลยนะคือวันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาขอแยกย่อยประเด็นในเรื่องบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ให้ฟังกันอีกหน่อยหนึ่งละกันนะครับเพราะว่า มันเหมือนมีสื่อในอังกฤษเนี่ยนะครับไป ไปตีความจากบทความเนี้ยในในทิศทางที่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ยุติธรรมกับตัวบรูโน่สักเท่าไหร่นะครับคือบทสัมภาษณ์ของเขาเนี่ยนะฮะมันเริ่มต้นด้วยการบอกว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่โมเมนตัมมันไม่ใช่ moment ที่ดีของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเราไม่ชนะนะฮะแล้วก็ พื้นที่สำหรับทีมชาติเนี่ยการเล่นให้กับทีมชาติเนี่ยมันเป็นอะไรที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงนะครับก็แน่นอนแล้วฮะ การอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ดีอ่ะแมนยูไนเต็ดมันไม่ชนะมันก็ต้องย่อมเป็น moment ที่มันไม่ดีเท่าไหร่อยู่แล้วครับถ้าใครไปพูดว่าตอนนี้แม่งเป็น moment ที่ดีมากๆเราบรรยากาศดีมากในห้องแต่งตัวกำลังสนุกสนานคึกคืนกันเนี่ยผมว่าแม่งเป็นความรู้สึกที่ผิดแล้วครับไอ้การที่บรูโน่บอกว่าแมนยูไนเต็ดอยู่ใน moment ที่ไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาพูดถึง fact พูดถึงเรื่องของความเป็นจริงเลยส่วนเรื่องของความไม่เหมาะสมใครจะมองยังไงเนี่ยนะฮะมันก็แล้วแต่มุมมองของคนนะแต่ผมคิดว่าบรูโน่เนี่ยเขาก็พูดในความเป็นจริงอะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มันเป็นอยู่ณเวลานี้จริงๆนะครับขณะเดียวกันนะฮะที่เขาบอกว่าพื้นที่ในในในทีมชาติเนี่ย space ในทีมชาติเนี่ยมันแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงเขารู้สึกสบายใจมากแล้วก็มีพลังขับเคลื่อนที่ยอดเยี่ยมอยู่ในทีมชาติโปรตุเกสณเวลานี้ซึ่งมันก็คือ fact อีกนั่นแหละครับ ความเป็นไปในทีมชาติโปรตุเกสมันดูดีมากเลยครับเพราะในทีมเขาเนี่ยมีแต่นักเตะเก่งๆอย่างนั้นเลยแล้วเวลาลงสนามไปแต่ละนัดเนี่ยผู้เล่นรอบข้างของเขาวิ่งช่วยกันทำงานหนักนะฮะแล้วก็เพียบด้วยคุณภาพที่ดีนะครับ เอ่อ ทุกคนช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งอ่าโอเคนะครับทุกคนช่วยกันทำงานหนักทุกคนเฉลี่ยเฉลี่ยทำงานหนักกันหมดเลยนะครับที่สำคัญไม่มีใครที่ต้องมาช่วยไม่ต้องไม่ต้องมีใครที่ต้องมาคอยแบกทีมเหมือนตอนที่บรูโน่เนี่ยอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเคนาทีนี้เนี่ยเขาไม่ได้ฟอร์มดีอะไรมากมายครับกับแมนยูถึงถึงขั้นบอกได้เลยว่าฟอร์มแย่แล้วก็ฟอร์มตกด้วยนะนาทีนี้นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากเขาเสมอมานะครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ในวันแรกก็คือทำงานหนักไม่มีบ่นไม่มีพร่ำบ่นอะไรเลยจนกระทั่งมาช่วงเวลาเนี้ยที่มันดูจะเป็นอะไรที่แย่มากๆแย่จริงๆ นะครับและเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในประเทศของเขาผมพูดภาษาของของผมผมมีอาหารที่ดีกว่าผมทำให้ดีในนามทีมชาตินะครับไอ้ประโยคนี้แหละที่มันโดนสื่ออังกฤษเนี่ยนะครับไปพูดว่าเออเขาบรูโน่เนี่ยดูจะ prefer ดูจะอยากเล่นให้กับทีมชาติมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่การตีความไปขนาดนั้นนะมันดูจะไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมต่อบรูโน่นะผมบอกเลยนะครับคือความรู้สึกของเขาอะ ตอนนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรยากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วพอเขากลับมาอยู่กับเพื่อนร่วมชาติกลับมาทำงานกลับมาอยู่ในบรรยากาศที่เขาเติบโตมาแบบเนี้ยนะครับมันก็ย่อมทำให้เขารู้สึกสะดวกสบายมากกว่าตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ที่มันอุดมไปด้วยความเครียดณเวลานี้นะครับเขาไม่ได้บอกนะว่าชีวิตของเขาที่แมนยูเนี่ยมันแย่มาตั้งแต่แรกแต่ว่าณเวลาเนี้ยณตอนเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูจะเป็นไปใน ในเชิงลบไปหมดอะนะครับเนื่องเนื่องด้วยผลการแข่งขันเนื่องด้วยเอ่อวิธีการทำงานของเทนฮากหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้อยู่ใน moment ที่ไม่ดีนะครับเขาก็บอกว่าอ่าตอนเนี้ยเขารู้สึกดีกับทีมชาตินะครับผมสามารถสนุกกับฟุตบอลของเขาในระดับสูงได้นะครับเนื่องจากมีพลังอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในรอบตัวเขานะครับแต่ครับแต่เขาก็พูดนะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยพอกลับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะเขาก็จะพยายามทำผลงานที่ดีที่สุดกลับมายิงประตูให้ได้อีกครั้งหนึ่งยกระดับตัวเองยกระดับผลงานของตัวเองและทีมให้กลับไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่ง นะครับเอ่อเมื่อวานเนี้ยมันมีพวกสื่ออังกฤษมันไปไปตีความแบบเวอร์วังอลังการมากบอกว่าบรูโน่แม่งดูถูกเอ่ออาหารอังกฤษนะฮะแล้วก็เอ่อ prefer ก็คืออยากจะเล่นให้กับทีมชาติมากกว่าผมว่ามันก็คงไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเจตนาที่จะสื่อสารไปในทางนั้นหรอกแต่เขาพูดถึง fact ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริงในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้นะ ก็ต้องบอกว่าไม่มีโลกสวยแล้วครับตอนนี้อะไรที่มันเกิดขึ้นก็พูดถึงกันนะครับแค่นั้นเองนะครับผมก็เลยอยากจะขอความยุติธรรมให้กับบรูโน่นิดนึงอ่ะจริงๆใจผมตอนนี้ผมก็ไม่ไม่ได้มองบรูโน่แม่งเป็นตัวแบกหรือว่าฟอร์มดีอะไรมากมายนะครับแล้วผมก็ด่ามาด้วยซ้ำนะในหลายๆเกมอ่ะนะฮะแต่ผมก็ยังมองเห็นถึงความทุ่มเทอะไรของเขาอยู่ในสนามมาเวลาลงสนามก็เต็มที่เป็นนักเตะที่ทัศนคติที่ดีพอสมควรอ่ะในระยะหลังมาเนี้ยน่าจะเป็นคนที่ดีต้นๆของทีมเลยก็ว่าได้ นะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็ไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าบรูโน่จะรู้สึกว่าตอนเนี้ย moment ที่แมนยูมันไม่ดีเท่าไหร่อ่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงอะครับเพราะว่าหลายๆคนฟอร์มตกทีมฟอร์มไม่ดีนะครับผลการแข่งขันก็ไม่ได้ยิงประตูก็ไม่ได้แบบนี้ทุกคนมันมีความกดดันมันมีความเครียดไปหมดแหละครับและเขาไปอยู่ในในในบรรยากาศแบบนี้ในทีมชาติแล้วเขาก็รู้สึกดีมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เอออันนี้คือความเห็นของผมเกี่ยวกับ คำพูดของบรูโน่ที่เขาให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะลองลงความเห็นกันเข้ามานะครับ